ติดขัดตรงไหน ส่องดีล ไทเรน มาลาเซีย แบ็กซ้ายชาวเนเธอร์แลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในดีลย้ายซบ พี เอส วี ไอนอร์โฮเฟน แบบยืมตัว ทำไมยังไม่ลุล่วง ติดขัดตรงไหน เอาปากกามาวงส่องดีล ไทเรน มาลาเซีย แบ็กซ้ายชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกส ในดีลย้ายซบ พี เอส วี ไอนอร์โฮเฟน ในศึกเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์แบบยืมตัว ทำไมยังไม่ลุล่วง อนาคตของไทเรน มาลาเซีย สั่นคลอนอย่างหนักและแทบเรียกได้ว่าหมดอนาคตในชายคาโอลด์แทฟเฟิร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่รูเบน อโมริมคว้าตัว แพทริก ดอดู แบ็กซ้ายตัวใหม่มาร่วมทีม และแถมก่อนหน้านี้ยังนิยมใช้ดิโอโก ดาโลมายืนแทนในตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย ซึ่งในเวลานี้ไทเรน มาลาเซีย เดินทางไปยังประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นที่เรียบร้อย เพื่อเตรียมดำเนินเรื่องการย้ายทีม โดยตอนนี้เหลือเพียงแค่ พี เอส วี ไอโฮเฟน สรุปรายละเอียดการย้ายทีมแบบยืมตัวนักเตะจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้